สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนจะพาเที่ยวเชียงรายโดยการปั่นจักรยานนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนนะ หอเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ แล้วข้างหลังเราเป็น หอ
หอราชรถบุษบกค่ะ
หอราชรถบุษบกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ความสวยงามของเอ่อราชรถบุษบกที่ทางนครเชียงรายได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ
มีทั้งหมด เก้า คันค่ะ
โอเคไปเลย เอาเลยครับ
ของเมืองน่านเจ้า เมืองน่าน
ของนั่นนะ อ้าว
ศิลปะด้านหลังนี้นะคะ
street art ครับ street art
ค่ะ อ่าเขาเรียกว่าเชียงรายเมืองแห่งศิลปะค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมกันนะคะ
ครับไปกันเลย
โอเค พร้อมกันแล้วไปกันเลย
เดี๋ยวกันนะครับ ไรเมืองศิลปะ ไปกันเลยครับ เจอกันแล้วที่วัดร่องขุ่น <laughs> ลองเลยครับ สวยไหม
สดชื่นมาก
ปั่นเลาะข้างแม่น้ำกกครับ วิวสวยมาก อากาศดีไหมครับ
มาแล้ว มาปั่นเชียงรายกันนะคะ อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ
เออไปตามนี่วิวงามด้วยเนาะ สวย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 